สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ วันนี้ Smart Energy มาพบกับท่านผู้ชมเป็นสัปดาห์แรกนะคะ วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม และเราจะพบกันที่นี่ทุกๆวันเสาร์นะคะ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีพบกันค่ะ และท่านผู้ชมคะวันนี้พามาที่ พี ที ที Group Sustainability Spark สองพันยี่สิบหก Sparking the Future พลังจุดประกายอนาคต และท่านผู้ชมคะความยั่งยืนนะคะไม่ใช่แค่เป้าหมายเท่านั้นค่ะ แต่มันคือโอกาสใหม่ทางเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งกลุ่มปตทนะคะเขาเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจุดประกายไอเดีย ออกแบบอนาคต สร้างโมเดลใหม่ทางเศรษฐกิจที่แข่งขันได้ และที่สำคัญมีความยั่งยืน เพื่อร่วมกันปลดล็อกศักยภาพ และขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ Net Zero อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ดรเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปาฐกถาพิเศษหัวข้อ Thailand New Horizon ประเทศไทยแข็งแกร่งและยั่งยืน ท่ามกลางโลกที่ผันผวน และความท้าทายด้านสภาพภูมิอากาศ ดรเอกนิติบอกว่ารัฐบาลมีเป้าหมายชัดเจนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ เทคโนโลยีการดักจับใช้ประโยชน์และกักเก็บคาร์บอน หรือ ซี ซี ยู เอส เป็นเรื่องสำคัญมาก ซึ่งได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกลุ่มปตท.ในการผลักดันเทคโนโลยีนี้ให้เกิดขึ้นจริง ซึ่งต้องมีแรงจูงใจจากภาครัฐและการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคเอกชน ขณะเดียวกันต้องให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนความยั่งยืน และได้ประโยชน์อย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในประเทศไทย ด้านดรคงกระพันธ์อินทราแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนบอกว่ากลุ่มปตท.มีพันธกิจหลักในการรักษาเสถียรภาพด้านพลังงาน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจและสังคม พร้อมกับเคลื่อนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกกระบวนการดำเนินงาน ภายใต้หลักความยั่งยืนอย่างสมดุล ที่คำนึงถึงเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม และการกำกับดูแลกิจการที่ดีค่ะ
Sustainability Spark นะครับ โดยกลุ่มปตทในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ ก็จัดเป็นครั้งแรกนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆมี สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเราต้องการสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับ เราจะทำให้ความยั่งยืนแบบที่จับต้องได้เนี่ยทำยังไงนะครับ แล้วก็ให้เห็นความสมดุลนะครับ ระหว่างการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม เรื่องสังคม เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันไปด้วยกันยังไง วัตถุประสงค์ที่สองก็คือเรื่องการสร้างความมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา ภาคประชาชน ให้เกิดการพัฒนาเรื่องความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง มี สาม เรื่องใหญ่ๆนะครับ อันแรกก็คือเวทีเสวนานะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญผู้ที่เคยทำแล้วสำเร็จแชร์ประสบการณ์ ทั้งด้านภาคนโยบาย ภาคการปฏิบัติ การสร้างตลาดสร้าง marketing นะฮะ การทำยังไงให้มันคุ้มค่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ อันที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวิร์กช็อป อันที่สามก็เป็นนิทรรศการนะครับ เราแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยี ถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานะ จะทำให้มันยั่งยืนยังไง การประหยัดพลังงานจนถึงภาพใหญ่เลยนะครับ การที่จะทำเรื่อง carbon capture การทำชีวิตของเราเนี่ยให้สามารถอยู่ร่วมกับโลกได้นะฮะอย่างยั่งยืน เป้าหมายของเรานะครับ คือเรามองความยั่งยืนที่ balance นะครับ เรื่องสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นต้องไปด้วยกัน เป้าหมายของปตทเนี่ยเราจะ net zero ในปี สองพันห้าสิบ ตรงกับของประเทศไทยในตอนนี้นะครับ เราก็จะเนี่ยสร้างให้เห็นถึงวิธีการ pathway นะครับ ว่าเราจะไปสู่เป้าหมายตรงนี้ยังไงร่วมกัน ที่เน้นมากๆคือการต้องมีส่วนร่วมนะครับ ทั้งภาครัฐร่วมกัน ร่วมกับเอกชน การศึกษาภาคประชาชนเนี่ยให้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าความยั่งยืนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต้องทำไปด้วยกัน ก็ตรงกับเป้าหมายที่กลุ่มปตทต้องการสร้างความตระหนักรู้ตรงนี้นะครับ โครงการที่เกี่ยวกับเรื่อง sustainability ของปตทนะครับ เราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปตททำอยู่ สาม แกนนะครับ ที่เราเรียกว่า สาม ซี เนี่ยนะครับ อันแรกก็คือเรื่องการปรับ portfolio ธุรกิจของปตทเนี่ยให้คาร์บอนต่ำลง อันแรกเนี่ยก็จะลดคาร์บอนได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปก็คือเรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพของ operation ของเรานะโรงโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ โรงปิโตรเคมี โรงแยกแก๊ส โรงกลั่นน้ำมันเนี่ยก็น่าจะลดได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือปลูกป่า ปตทเนี่ยมีโปรแกรมปลูก สอง ล้านไร่ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งล้านห้าแสนไร่นะครับ แต่ว่าพื้นที่ไม่พอนะฮะในการเก็บคาร์บอน เราก็ต้องทำเลียนแบบธรรมชาตินะครับ โดยการทำเรื่อง carbon capture นะฮะ ซึ่งเราก็อยากจะให้มันสำเร็จในปี สองพันสามสิบสาม นะครับ carbon capture เนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มโครงการที่ปตทสผเนี่ยโครงการอาทิตย์ Sandbox นะครับ ซึ่งจะลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ หนึ่ง ล้านตัน โครงการใหญ่ก็คือ Eastern ซี ซี เอส เนี่ยซึ่งจะทำในพื้นที่ทะเลภาคตะวันออก ก็ต้องเริ่มมีการสำรวจ มีการลงทุนคู่ขนานกับภาครัฐที่จะต้องออกกฎระเบียบกฎหมาย แล้วก็ incentive นะฮะ เพื่ออำนวยให้โครงการเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ทั้ง สาม เรื่องรวมกันเนี่ยจะได้เกิด Net Zero ได้
นี่ค่ะ ปตทเขามีกลยุทธ์ สาม ซี อยู่ที่ ซี หนึ่ง
ซี หนึ่ง ก็จะเป็น Climate Resilient Business นะครับ ก็เราก็จะเริ่มไปที่การลงทุนแล้วก็พัฒนาธุรกิจที่เป็นคาร์บอนต่ำแล้วก็พลังงานแห่งอนาคตนะครับ อย่างเช่น แอล เอ็น จี นะครับ ก็จะเป็นเชื้อเพลิงแห่งอนาคต จะช่วยสนับสนุนเรื่องความมั่นคงพลังงาน แล้วก็สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านพลังงาน
มันก็คือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ
ใช่ครับ
ที่จะปรับตัวไปสู่ธุรกิจที่ลดการปล่อยคาร์บอน
ใช่ครับ จะมีตัวลงทุนธุรกิจอื่น ๆ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเราด้วย อย่าง โอ อาร์ มุ่งเน้นไปที่ธุรกิจที่เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็ Ecosystem
เราจะเห็น อี วี Charging Station
ใช่ครับ
เป็นธุรกิจที่ลดการปล่อยคาร์บอน
คาเฟ่อเมซอนเนี่ยมันก็จะเป็นธุรกิจแง่ของไลฟ์สไตล์มุ่งเน้นเข้าถึงประชาชนเป็น non hydrocarbon กลุ่มปลายน้ำอย่างเช่น จี ซี ไอ อาร์ พี ซี นะครับเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่ low carbon product ต่างๆ เรื่องของ bio carbon circular product ต่างๆ แล้วก็พวก upcycling สร้างมูลค่าเพิ่มค่อนข้างสูง พัฒนากระบวนการผลิตด้วย แล้วก็รวมไปถึงการหา partner ลงทุนขยาย portfolio C ที่ สอง ของเรานะครับก็จะเป็น Carbon Conscious Asset นะครับเป็นการลดคาร์บอนในกระบวนการผลิตของเรานะครับผ่านการลดการใช้พลังงาน หันไปใช้พลังงานสะอาด ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เอ ไอ Robotics เข้ามาช่วย แล้วก็เรื่องของการลดการรั่วไหล แล้วก็ลดการเผาก๊าซเหลือทิ้งนะครับ
ในกระบวนการผลิตปัจจุบันทำยังไงก็ได้ให้ลดการปล่อยคาร์บอน
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
คิดค้นอุปกรณ์ใหม่ๆ อย่างเช่นพวกดิจิตอลเราก็จะใช้พวกเทคโนโลยีที่เป็น digitalization เนี่ยหรือ เอ ไอ Robotics เนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพ รวมไปถึงการลดการรั่วไหล ใช้อุปกรณ์หรือเซ็นเซอร์ในการตรวจจับจุดรั่วไหล รวมไปถึงการใช้พลังงานสะอาด พวกพลังงานหมุนเวียนต่างๆ หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่เป็นพลังงานอนาคต
นี่คือ C ที่สองนะคะ C สามคืออะไรคะ
ครับ C ที่สามเป็นเรื่องของการร่วมมือนะครับ ร่วมมือกับภาครัฐ ร่วมมือกับชุมชน และทุกภาคส่วนนะครับในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน สร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการลดก๊าซเรือนกระจกของไม่เพียงเฉพาะของกลุ่มปตทแต่ให้กับประเทศด้วย ตัวเทคโนโลยีที่เราต้องการจะชูโรงก็คือตัวเทคโนโลยีการดักจับและกักเก็บคาร์บอนหรือที่เรียกว่า ซี ซี เอส นะครับ จะมีแผนที่จะเริ่มกับโครงการที่อาทิตย์นะครับในการดักจับคาร์บอนในกระบวนการผลิต แล้วก็กักเก็บไปในหลุมผลิตก๊าซนะครับ
ในอ่าวไทย
ในอ่าวไทยครับ
ซี ซี เอส ก็คือการดักจับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เก็บเข้าไปใน
ครับ ในหลุมก๊าซนะครับในหลุมชั้นหินใต้ดิน เราจะมีแผนนะครับขยายผลไปที่เป็น ซี ซี เอส Hub ซึ่งจะเป็นการดึงดักจับคาร์บอนในกลุ่มอุตสาหกรรมในโซนภาคตะวันออก แล้วก็ส่งมาเก็บในใต้ทะเลด้วย
ท่านผู้ชมคะการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สำคัญนะคะคือการปลูกต้นไม้ปลูกป่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็นอกจากตัวเทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่น ซี ซี เอส และไฮโดรเจนเนี่ย เราก็จะมุ่งเน้นไปที่วิธีการทางธรรมชาติด้วย อย่างเช่นการปลูกป่า ซึ่งปตทเองเนี่ยเราก็เริ่มปลูกป่าตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนะครับ กว่า หนึ่งจุดห้า ล้านไร่แล้วจนปัจจุบันนะครับ การปลูกป่าเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยไม่ได้แค่ในแง่ของการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ว่ามันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับชุมชนโดยรอบ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างเราชุมชนและก็ภาครัฐครับ
โลกได้ประโยชน์จากการปลูกป่าด้วยเพราะว่าดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ
ได้ประโยชน์ด้วย ใช่ครับใช่ครับ
แต่ท่านผู้ชมคะนี่คือกลยุทธ์ สาม ซี ของกลุ่มปตทนะคะที่ผนึกกำลังกันนะคะเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่ยั่งยืนด้วยและในเวทีนี้นะคะกลุ่มปตท ย้ำชัดเจนในการสู่เป้าหมาย Net Zero ในปีคศ สองพันห้าสิบ และจุดประกายพลังความร่วมมือเพื่อขยายผลจากแนวคิดสู่การลงมือทำให้สำเร็จค่ะ